เมื่อเจออาหวังใน valorant
โอ้โหโคตรง่ายเลย
อะไรวะ
Someone defuse someone defuse
เฮ้ยมันชุบมันชุบ
มันเกิดอะมึงเห็นไหม
ไม่เห็นค่ะเพิ่งเคยเล่น
ขอโทษครับเธอ
มันสุภาพขึ้นแบบพี่แป้ง
ฝั่งซ้ายครับพี่เดินไปเลยครับตรงนั้นแหละ
ไม่เป็นไรครับเธอ
เฮ้ย
กูเพิ่งเคยได้เห็นแบบชัดๆก็วันนี้แหละ หน้ามือเป็นหลัง
ผู้หญิงใช่ไหม
ในนี้ผู้หญิงหมดเลย
อุ๊ย
ให้ทาย
ชื่ออะไรกันเหรอ
ชื่อยงครับ
ปกติดู TikTok กันไหมคะ
ไม่ดูเลยครับ
อุ้ยจริงเหรออืม
อ๋อ
เอ้ย
สวย
เอ้ย
โอ้โหโคตรเก่งเลยผู้หญิงที่ไหนเก่งเท่านี้
เอ้ ย เอ้ย
เก่งเกินครับขอไอจีหน่อย
<laughs> อันนี้ค่ะอันนี้
เอ้ารีบตายไปดูไอจีป่าวะ
พี่คนดังเหรอเนี่ย
<laughs> มีคนดังอะไรนะ
หมาต่อไปส่วนพี่มาต่อ
นี่พี่ให้ถูกไอจีป่ะครับ
ถูกค่ะอันนั้นเลยอันนั้นเลย
อ้าว ช็อกช็อกอยู่มึงไปซ่าอะไรมาเยอะล่ะ
<laughs> จีจี
สวยครับพี่ก็สวยเหมือนกันครับ
<laughs> ยังไม่รู้เสียงจริงซะแล้ว